หลายคนบอกว่าการอ่านเนี่ยออกครึ่งหนึ่งของวิชาสามาัญถูกต้องครึ่งหนึ่งนี้คือตีเกือบ50คะแนนเลยนะแล้วก็ออก20ข้อในโอนเ็ net, ตีเป็น40คะแนนเลยเพราะว่าโอนเ็ตเนี่ยหข้อ2คะแนนแต่เด็กมองข้าม mm hmm. เพราะอะไรพี่ชารมันเยอะเยอะเลยยากแต่วันนี้พี่ชารมีสูตรขีดแล้วยิงและจับผิดคนออกข้อสอบไอ้เรื่องเยอะๆแบบนี้ทำให้หนูเก็บคะแนนได้ง่ายทันทีเรามาดูกันใน5นาทีนี้ สวัสดีครับพบกับพี่ชร์งอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พี่ชา้างกำลังเสนอในเรื่องของการอนุมานแต่ขอไปดูจุดที่เป็นจุดเทคนิคของพี่ชร์งเลยคือจุดขีดแล้วยงิงอนุมานคืออะไรต้องบอกน้องก่อนว่าอนุมานเนี่ยมันคือการคาดคาเนในสิ่งที่อ่านคือข้อสอบเนี่ยจะให้เราอ่านประมาณ4ี่บรรทัดอ่านปุ๊บมันจะมีช้อยมาให้เราต้องคาดคะเนจากสิ่งที่เราอ่านแต่การคาดคเนเนี่ยเราจะเดาไม่ได้เพราะข้อสอบเนี่ยเขาดักเราเราต้องรวงกับก็คือจับผิดเขาด้วยเทคนิคนี้ขีดแล้วยงิง แปลว่าอะไรแปลว่าให้เราเนี่ยหนึ่งเลยคือคิดเส้นใต้ข้อความในโจทย์ที่มั่นใจว่ามันสามารถอนุมานได้แปลว่าถ้านี่เป็นโจทย์อันนี้เป็นช้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหนูมีความรู้สึกว่าประโยคตรงนี้ฮะน่าจะคืออันเดียวกับข้อสองให้หนูยิงมาข้อสองแล้วข้อสองที่หนูยิงนั่นน่ะผลของข้อสอบมันจะไม่ก๊อปปี้มาตรงๆมันจะดัดแปลงเช่นถ้าประโยคในข้อสอบเขียนว่า A มากกว่า B ข้อสองที่วางในช้อยจะเขียนว่า B น้อยกว่า A พี่ถามมันคืออันเดียวกันวะอันเดียวกันนะนั้นแปลว่ามันจะมีการดัดแปลงภาษาอะไรบางอย่างให้ดูต่างออกไปแต่ยังคงความหมายอนุมาณได้อยู่เหมือนเดิมและหนูก็ยิงเนี่ยไปเรื่อยทุกๆข้อมันจะเหลืออยู่ข้อสุดท้ายข้อเดียวที่หาไม่เจอและข้อนั่นแหละคือข้อที่ไม่สามารถอนุมานได้พือดูเหมือนดูเหมือนงงเนาะดูโจทย์เลยง่ายสุดโจทย์นี้คือข้อสอบจริงปี55หนูดูพร้อมกัน เขาถามว่าข้อใดไม่อาจอนุมาณได้จากข้อความต่อไปนี้ฟันผุปล่อยให้ลุกลามจะมีอาการปวดเพิ่มขึ้นนึกภาพเชื้อโรคจะแพร่กระจายไปตามกระแสะเลือดและอวัยวะส่วนสัมพันธ์ต่างๆเชื้อโรคจะแพร่กระจายส่งผลต่อโรคหัวใจได้เพราะอะไรเนื่องจากมีการตรวจพบว่าเชื้อโรคที่ทําให้ฟันผุค,คือสเตรปโคอคัสซึ่งเป็นเชื้อโรคชิดเดียวกับที่ตรวจพบที่เยื่อบุหัวใจและลิ้นหัวใจเมื่อมีอาการอักเสบ โจทย์ถามว่าข้อได้อนุมาณไม่ได้ป่ะไปดูข้อหนึ่งพร้อมกันข้อหนึ่งบอกว่าการที่ฟันผุและลิ้นหัวใจอักเสบเกิดจากโรคชนิดเดียวกันเอ๊ะหาจากโจทย์เจอไหมได้สินี่ไงเป็นเชื้อโรคชนิดเดียวก,กันกับที่พบเจอที่เยื่อบุหัวใจและลิ้นหัวใจจบฉันฟันผุกับล,ลิ้นหัวใจเกิดจากเชื้อโรคที่ชื่อว่าเซปโตคอตัสอันนี้ค่ะสีแดงขีดแล้วยิง ใครไม่ขีดแต่ฉันจะยิงดูขีดแล้วยิงอ่ะฉันข้อหนึ่งเนี่ยอนุมานได้ข้อ2บอกว่าเมื่อมีอาการปวดฟันจากฟันผุควรรีบรักษาทําไมอ่ะดูโจทย์สิฟันผุปล่อยให้ลุกรามจะมีอาการปวดเพิ่มขึ้นกน็แน่นอนถ้าปวดฟันก็รีบรักษาซะจะได้ไม่ปวดเพิ่มขึ้นเรื่องสำคัญหนึ่งคืออะไรเพราะไม่งนั้นเดี๋ยวมันจะแพร่กระจายไปตามอวัยวะหรือเลือด ทำให้มีผลต่อหัวใจเพราะมันเป็นเชื้อโรคสเตโคอตคัดเหมือนกันไงคนรีบรักษาถูกแล้วสีเขียวอาลุมานได้ข้อ3โรคฟันผุทําให้โรคหัวใจทวีความรุนแรงขึ้นได้จริงไหมโรคฟันผุคือฟันผุปุ๊บนึกภาพตามฟันผุปุ๊บปวดถ้าปวดเธอทิ้งไว้ใช่ไหมเชื้อโรคจะแพร่กระจายตามเลือดอาัยวะต่างๆแล้วมีผลต่อหัวใจ พะไอ้เชื้อโรคชนิดเดียวกันคือซึ่ตค,คัดคัเนี่ยมันเป็นเชื้อโรคที่ตรวจเจอในอาการปวดฟันกับลิ้นหัวใจแปลว่าถ้าหนูปวดฟันอาการหนักมากยิ่งขึ้นอาจจะทําให้อุยเยื่อหัวใจทวีขึ้นอีกก็ได้เพราะเชื้อโรคมันแพร่กระจายไงฉันข้อ3นี่เลยจ้ะเชื้อโรคจะแพร่กระจายไปตามกระแสะเลือดและอวัยวะส่วนสาคัญมีผลกับโรคหัวใจได้นี่เลยทวีความรุนแรงขึ้นได้ข้อ3หาเจอจากโจทย์สีเหลืองนั่นเองที่พี่ขีดเอาละเหลือสีกับผ้า ผูป้ป่วยโรคหัวใจควรดูแลสมขภาพฟันไม่ให้ฟันผุแน่นอนถ้าเธอเป็นโรคหัวใจแปลว่าเธอมีเชื้อโรคอนี่อยู่ก็ต้องดูแลฟันไงถ้าฟันผุปุป๊บปวดอ,อีกเชื้อโรคนี้มาทวีฉะนั้นข้อ4เนี่ยเขาใช้คําว่าควรเหมือนกับข้อ2หนูเห็นไหมเทคนิคที่จะสอนอีกอย่างหนึ่งจากเรื่องนี้คือถ้าเขาใช้คําว่าควรมีสิทธิ์อนุมานได้เพราะคําว่าควรเนี่ยมันแปลว่าเอ้ยแนะนํานะเป็นไปได้นะเนี่ย ควรเนี่ยถือว่าเป็นคีย์เวิร์ดสำคัญเลยอ่ะผู้ป่วยหัวใจคนวรรักษาฟันไม่ฟันผุกถูกต้องตรงนี้ไงเพราะมันเป็นเชื้อโรคชนิดเดียวกันที่ตรวจพบที่เยือ่อบุหัวใจันข้อ4ก็ต้องดูแลไม่ให้ฟันผุกข้อ5ข้อนี้คือนอกเรื่องนอกประเด็นเลยนอกเขตเลยการดูแลรักษาฟันป้องกันหุยคำนี้แรงมากตลกดูแลฟันป้องกันโรคหัวใจใช่หรอ มันไม่ได้ป้องกันนะป้องกันตัวนี้แหละคือคีย์เวิร์ดที่เอามาหลอกเราไม่เกี่ยวเลยถึงแม้ว่าหนูจะฟันสะอาดฟันสวยไม่มีอะไรผิดปกติแต่หนูเป็นโรคหัวใจมันก็ยังเป็นอยู่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นโรคหัวใจแล้วอย่าปล่อยให้ฟันผุอยามาูมันทวีมันมันได้แค่นี้จะบอกป้องกันไม่ได้ข้อหคือคําตอบจ้ะไง่ายไหมเอาไปเลยจากสองแต้มนี่คือการจับผิดออข้อสอบหยุดวิธีการอ่านแล้วรู้สึก อยากตอบหนก็ตอบไม่ได้ขีดแล้วยิงจะเป็นเทคนิคหนึ่งที่ทำให้เราเพิ่มวิธีการทําและเพิ่มคะแนนการอ่านได้ด้วยฉะนั้นในคลิปนี้ชอบขอฝากสูตรนี้ไว้และสูตรอื่นๆที่อยู่ในเรื่องนี้หรือเทคนิคก,การจำรุ่นน้องสามารถลงเรียนวิชาภาษาไทยกับพี่ชับได้ที่พี่ชัสตูดิสวัสดีสวัสดีครับ